จอดซอยที่สองอ๋อ นี่ไง
ชุมชนตรอกวังหลัง นี่อัตราค่าจอดรถ เข้าไปจอดซอยข้างหลังวังเลย
สวัสดีค่ะ
ทุกคนค่ะวันนี้นะคะตั๊กแตนพาทุกคนมาเดินที่ตลาดวังหลังนะคะ ซึ่งเป็นตลาดที่อยู่คู่กับชาวกรุงเทพแบบเก่าแก่มานานปีนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลศิริราชนะคะ อยู่เขตบางกอกน้อยนะคะ ทุกคนนี่ตอนนี้ถึงแล้วนะคะไปเดี๋ยวพาไปดูค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอ้า
ขอบคุณค่ะนี่วันนี้พาทุกคนมาดูค่ะอ่านี่มานี่
เจอแม่เลย อ่าอ่ะ
โอ้มีอะไรบ้างเฮ้ยมีฝรั่งฝรั่ง
แม่แกทักเลย
สวัสดีค่ะเดี๋ยวไม่ได้จำนักร้องได้นะ
ว้ายตายแล้ว
<laughs>
ว้ายตายแล้ว จริง
ผลหมากลากมาเยอะแยะเลยนะคะนี่เลยร้านแรกเลย
ร้านแรกเลยแม่ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะนี่ของขายเต็มเลยนะคะทุกคน
อันนี้แค่ด่านแรกนะ
ว้าวนี่แค่ด่านแรกนะมีเต้าหวยมะพร้าวอ่อนด้วยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
อุ้ย เดี๋ยวตอนเก่าใช่ปะ
ที่นี่นะคะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นทั้งของกินของใช้
ของแบบแต่ก่อนสมัยก่อนแบบของขึ้นชื่อนะ
เออ สม เออนะฮะของเยอะมากนี่ขนาดแค่เริ่มต้นนะคะ
แค่เริ่มต้นค่ะ
เราจะไปทางไหนดีแล้วเข้าซอยนี้เลย
นี่ค่ะแม่ ทางนี้เลยแล้วเราก็ตรงไปเลย
โอ้
แรกๆก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าก่อน
ใช่ไหม
ใช่ แม่หิวยัง
หิวแล้วแหละก็เดินไปหาไปคนเยอะพอสมควรเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะที่มานะคะเยอะมาก
อืม
นี่
ซื้อจริงเลยอะแม่
เจออะไรอ่ะหวานหวานเจออะไรอุ๊ยน่ารักจังเลยอ่ะ
เนี่ย
ถ้วยชามเชิมเออน่ารักว่ะ
แม่ลองดูไหมอะไรน่ารักอะเซรามิกด้วย
แตก
เหรอ
หวานหวานนะแตกแน่หวานนะ
อุ้ยสวยสวย
เออแต่มันก็จะหนักนิดนึงนะไอ้ถ้วยพวกนี้น่ารักเนาะ
เนี่ย
เนี่ย
ซื้อเป็นของ
หนูจะเอาไปให้แม่เหรอล่ะนี่ก็จะเป็นร้านถ้วยนะคะมณีเซรามิกนะคะใบละสี่สิบบาทสามใบหนึ่งร้อยบาทนะคะแม่ค้าน่ารักยืนรอต้อนรับใช่ค่ะ
สวย สวยอ่ะ
ถ้วยสวยมากทุกคน
ทำไมกินมาม่า
นี่อู
อุ้้ย
ของกินเยอะไปหมดแก้วเกิลเต็มไปหมดเลยของกินร้านคุณตากระท้อนทรงเครื่องไม่ตายแล้ว
เอาเลยปะ
ซีดปาดน่ากินมาก
อันนี้ของดองแต่อันนี้ของมะม่วงอุ้ยมะขาม
ปาด น่ากินมากอ่ะ
แม่ต่อมน้ำลายทำงานเลยอะอันเนี้ย
โอ้โห อลังการมาก ป๊าด
อ๋อเขายำให้เลยแม่ที่เนี่ย
เดี๋ยวตันจะไปหาอะไรรองท้องก่อนเดี๋ยวแสบท้อง
ของหนักก่อนใช่ปะ
เมี่ยงเมี่ยง
อุ้ยเมี่ยงคำ
ของเยอะมากจริงๆ นี่อะไรเดินลูบท้องคืออะไร <laughs> หาของหนักๆก่อนเนาะ
เออหิว จริงอ่ะ มาแม่
ลูกชิ้นปลาระเบิดปลากายทอด ทอดมงทอดมันโอ้
แม่เอาไหม
ยังก่อนดีกว่าแม่จะหาของหนักๆกิน
นี่น้ำแข็งใส
อีจิ้ว
<laughs> น้ำแข็งใสแล้วก็มีหมูอันนี้ด้วยเห็นปะแม่น้ำโปรดแม่
อ๋อ ว้าวน่ากินมากหมูหวานหมูเค็
ว้ายคลุกกับข้าวเนาะ
มอืม โอ้ทำไมของเยอะอย่างนี้ หมูชาววังหลัง
แสดงว่าร้านขึ้นชื่อนะแม่เนี่ย
เนี่ยคนต่อแถวกันตึมเลย
เพราะว่าชาววังวังหลัง
เนี่ยคนต่อแถวกันตึมเลยค่ะทุกคนอุ๊ย จะหมดแล้วเหรอ
ใช่ก็คงทอดใหม่เรื่อยๆนะ
ว้าว ว้าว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 
ระวังรถนะแม่
เอ๊ะ ว้าว ของเยอะไปหมดเลยมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกสรรค่ะทุกคน ป๊าด
แม่เราเรากินอาหารราดข้าวไหมที่เจ๊งุนบอกอะ
ไหนร้านไหน
อาหารอาหารราดข้าวที่แบบเป็นเหมือนโบราณน่ะที่แกบอกแต่ก่อน
นี่ไงนี่ไง อาหารปักใต้ร้านราดข้าวอันนี้ปักใต้มันก็คงมีหลากหลายแนวอ่ะโอ้ น่ากินมาก
แม่ระวังรถ
ก็จะเป็น อาหาร สไตล์ญี่ปุ่น ของกินของใช้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน เยอะมาก องุ่นแม่มด
ว้าวแม่
อรไทยซีฟู้ด นี่จะเป็นอาหาร
แม่แวะซื้อเสื้อก่อนได้ปะ
ไทยอีสานลาวเอาสิหนูไปซื้อเหรอ เอาสิอ่ะ อ่ามันหวานจะซื้อเสื้อ
เสื้อลายน่ารักดี
อ้าว
ไม่เอาละ
แล้วไม่เอา
ไม่เอาละ
เอออะไรของแกวะ
คือไซส์มันเล็กอะ
สุดยอดเลยอะ ที่ครั้งแรกของแตนนะคะที่ได้มา ตลาดวังหลังนะคะ โอ้โห ผู้คนแน่นมากจริงเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะเรามาตรงกับวันอาทิตย์ด้วย
คนก็จะแน่นนิดหน่อย
คนก็จะแน่นนิดนึง เยอะแยะไปหมดเลยของอ่ะ ละลานตาไปหมดเลยอ่ะ มีทั้งของกินของใช้ อุปโภคบริโภคต่างๆนี่ร้านน้ำ โอ้ จิต้ม โอ้ยอาหารมันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคน
โอ้ย
หมี่คลุกอันนี้หมี่คลุกสูตรโบราณ
สนใจไหมแม่
ว้าวอันนี้ของหวานปลากิมหืม สามถ้วยห้าสิบื
อ ม
นี่อะไรวะเนี่ย
เออ
บ้าบินบ้าบิน อุ๊ย
โอ้โห
มันเยอะแยะไปหมดเลยอะทุกคน
ไส้ทะลักไส้ทะลัก
ว้าวปลาหมึก เปล่า
หมึกย่างนะครับหมึกนิ่มๆน้ำจิ้มอร่อยอร่อยนะครับ
โอ้ ขนมจีนบางลำพู ว้าว
<coughs> เหมือนเขา
อ๋อตายแล้
เหมือนเขาทำงานคนเดียวอะ
วปา
อันเนี้ยไออันเนี้ยหัวหน้า
ดปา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 ด หวานหวานมีสนใจอะไรหรือยัง ยังไม่เจอร้านข้าว
สนใจทุกร้านแต่กินข้าว
สนใจทุกร้านเลยแต่ตอนนี้
แต่เรา
ส่วนใหญ่จะเจอขนมก่อนเนาะตอนนี้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวไปหากินข้าวก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่เราจะกลับไปที่เดิมยังไงเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ที่เดิมที่ของเยอะๆอะเนาะ
โอ้ยน่ากินมาก โอ้ ลูกชิ้นเจทิพย์ นี่ โอ้โห มันละลานตาไปหมดเลยอ่ะหวานหวาน
น่าจะแบบ เป็นอาหารกินเล่นเนาะ
ละลานตาไปหมดเลย
แม่ว่านี้เข้ากลับไปทางเดิมได้ปะ
ไม่แน่ใจเลยอ่ะ
รู้ว่าไส้หมู
เหมือนอันนี้เราออกมารอบนอกก็ค่ะ
ใช่ใช่อันนี้อยู่รอบนอกนี้อยู่ถนนหน้าโรงพยาบาลไง
มะม่วงยิ่งเดือยลูกหนึ่งนะป้าไผ่
โอ้โห เยอะมากจริงๆ
น่าจะเข้าข้างหน้าหรือเปล่านะ
เข้าไปดูในซอยนี้ก่อน โอ้โห มันเยอะมากทุกคน ของกินของใช้ผ้าบอเยอะไปหมดจริงๆละลานตามาก หวานหวานแลบลิ้นลุบๆอยู่นั่นแหละ
แลบลิ้นตั้งแต่ร้านแรกแล้วอ่ะดิ
อืม สรุปหวานหวานกับแฟนเดินมาที่อาหารปักใต้ขนมจีนเมืองคอน
ร้านนี้ แม่หนูต้องสั่งเลยไหมคะหรือว่าสั่งเลย
โอเค
เอาราดข้าว
เอาราดข้าวง่ายๆ
ผัดหน่อไม้
อืม
ก็ไข่ แม่เอาอะไรดี
เอาไข่อันนี้ค่ะราดแล้วก็ เอาหมูหวาน
เอาแกงส้มถ้วยหนึ่ง
แล้วก็แกงส้ม เอาหวานสั่งเป็นถ้วยใช่ปะ
ไม่แกงส้มเอาไปซด
โอเคถ้า
ถ้วยเดียวแล้วเราก็กินด้วยกัน
ถ้างั้นหนูเอา หน่อไม้ราด หน่อไม้ไข่แล้วก็ หมูหวาน
ไม่เพิ่งเห็นมีกุ้งคั่วด้วย
ว้าวเอาไหมอ่ะ โอ้โห
สอง
สองค่ะ
อุ้ย
อุ้ยว้าว
แม่ดูแกงส้ม ว้าว สาม
ได้เวลาละ
เริ่มเลย
<coughs> เริ่มเลย
ดูสิ นี่คือจากพนังปากพนังนะ
อืมเมืองคอนเมืองคอน
หมึงคอน ขอบคุณค่ะ
โอ้
นี่ให้ดูอาหารของหวานๆกินเหมือนกันเลยเพราะเราชอบหน่อไม้นะคะ ดองดองแบบเนี้ยชอบ
อืม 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 งำ
อ๋อได้ค่ะขอถ่ายรูป
ได้ค่ะ
อ๋อแม่ตามมา
อ่ะมา
<laughs> สรุปแม่วิ่งมานะคะเมื่อกี้แม่เห็นแม่แวบๆอยู่
ตามมาจากร้านนู้นเหรอคะ
ค่ะ ใช่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่
โอ้ขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
โอเค
รูปหนึ่งหนึ่งสองสาม
อ่ะหลบหลบ
ขอโทษนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ไป
ขอบคุณค่ะ
ว้าย ตัวจริงสาวเดี๋ยวเราไปซื้อขนมข้างหน้ากัน
โอเค
แม่ เขาบอกตัวจริงสาว
อืม
<laughs> นี่เหรอแม่เอแค
ขายหัวเราะใหญ่เลยบอกว่านี่เดี๋ยวพี่จะไปบอกป้าตากันแดดเอาไม่อยู่แล้วบอกว่าต้องเปลี่ยนอันนี้
เอาไหมเอาอะไรปะ
สวัสดีค่ะ
เอาดีกว่าเอาแบบ
มี
เนาะมัน
คลุกเนาะ
น้ำปลาหวาน
ซีดเนาะ
ใช่
น้ำปลาหวานน้ำตาลปี๊บ
ซื้อไปไปกินในรถเอ้ย
อืม
ค่ะเอาผลไม้เอาอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวเราลองถามแม่ดีกว่าว่าเขาคลุกให้หรือว่าเป็นแบบน้ำ
อืม
แอปเปิ้ลกระท้อนองุ่นอันนี้คือถ้าได้กี่อย่างคะได้ทุกอย่างเลยค่ะแต่ถ้าเอาแค่กระท้อนแอปเปิ้ลองุ่นเนี้ยจะแปดสิบแต่ถ้ารวมมีมะม่วงมีมะเขือเทศด้วยคือของพี่มันจะปนกันไงเอาถูกเอาดันแพง
แยกเนาะ
เอาแค่สามอย่าง
สามสามอย่างนี้แปดสิบนะคะ
อื้อหือ
ชอบอะไรเป็นพิสูจน์คะ
คือตอนนี้มันละลานตาไปหมดเลยมันน่ากินหมดเลยอ่ะลองไล่ step ดูดินี่มะขามนี่มะม่วงองุ่น มะม่วงเบาแอปเปิ้ลกระท้อนมะกอก
มะเขือเทศ
มะเขือเทศราชินีนส้มโอแอน สละมะยมว้ายแล้วน้ำจิ้มดูดิมีหลายแบบมากอ่ะ
อือหือ
ใช่ค่ะสแกนด้านนี้ได้เลย
มีหลายแบบมากเลือกเอาแบบไหน
แปดสิบนะคะค่ะแปดสิบน้ำจิ้มสองตัวค่ะ
น้ำจิ้มสองตัว
น้ำจิ้มมีสองตัวค่ะ
อืม
มีน้ำปลาหวานกะปิกุ้งกะปิปลาร้ากะปิปลาย่างค่ะอ๋อเหรอกะปิ
อื้อหือ
โห แล้วก็น้ำตาลปี๊บเอาน้ำตาลปี๊บค่ะน้ำตาลปี๊บ
สนใจตัวไหนบ้างคะ
ค่ะ
คนใจทุกตัวเลยอ่ะอันนี้ปลาร้าแน่เลย
น้ำตาลอันนี้เป็นอ้อลอค่ะ
อ๋อเหรอคือยังไงอ่ะ
โอ
อ้อลอ้เป็นน้ำจิ้มทางเหนือ
อ
แล้วก็
อ๋อื
ม
ปีโหน่ากินเนาะ
ใช่
อืมอันนู้นก็น่ากิน
น้ำปลาหวานน้ำปลาหวานนะคะ
ต้องลองอ้อล้อเนาะแม่เนาะอ้อล้อกับอันนี้อะไรนะ
อันนี้น่าจะหวาน
อืม
ถ้าหนู
น้ำจิ้มหยิบได้เลยค่ะ
หนูอยากกินอ้อร้อยใช่ไหม
ค่ะ
อืมต้องลอง
หนูจะเอาอะไรบ้าง
เอ่อเอาส้มโอ
ส้มโอกับ
กับ
สละ
ส้มโอสละแล้วก็
แล้วก็อันนี้ค่ะ
อีกอย่าง
ส้มโออันนี้จะแปดสิบนะคะ
แอปเปิล
อ๋อ ค่ะ
แอปเปิ้ลแต่ถ้าปนมะม่วงปนอะไรอย่างเงี้ย
เอาเนี่ยค่ะสามอย่างที่ รู้สึกสีมันน่ากินนะแม่
อืม
อื้อหือ
My God มาก
ส้มโอส้มใจ
โอ้โหล้นมากคือแบบให้ล้นมาก
จิ้มสองตัวค่ะ
หนูเอาเป็นอ้อร้ออ้อติงแล้วก็อันนี้ค่ะ
อ๋อเหรอกับกะปิแห้ง
จะราดเลยป่ะหรือว่าไม่ยังไม่ราดโอเค
ใช่ ยังยังดีกว่าเดี๋ยวเผื่อไว้หาที่นั่งกินชิวๆแถวๆริมถนน
แม่เจ้า
<laughs>
ไม่ยมอันนี้ดองแล้วเหรอจ๊ะ
มะยมสดหมดเลย
อ๋ออ๋อสด
ว้าว
ตรงข้างนี้จะเป็นสดหมดเลย
อืม หนูเอารวมมิตร
รวมทุกอย่างนะคะ
จ้ะ รวมทุกอย่าง เอากะปิโว
ค่ะ
อือหือ เออน่าจะรวม
เลิศมากอ่ะ อินิตกะไงเอารวมทุกอย่างเลยอ่ะมันคืออยากกินหมดเลยอ่ะมันสวยหมดเลยอ่ะ
ลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ดีค่ะคุณแม่ แม่มองหนูจังมาก
ใช่ไงเลยยายเห็นตั้งแต่ตอนนู้นแล้วว่า แม่ว้าย
ค่ะแม่ ค่ะ
ว้าย
ทักได้ค่ะทักได้ค่ะขอบคุณนะคะ
แม่ น้ำจิ้มสองตัวเอาอะไรดีคะ
แม่ตั้งใจมองหนูมากหนูเขินเลยเอากะปิโวค่ะคุณ จ้ะ
แม่มองแบบตกใจเนาะ
แม่ตั้งใจมองมากเลย กะปิโวกับเอ่อ
ปลาหวานเนาะ
เอาตัวนี้ไหมนะ
ไม่หนูเอาไปแล้วนะอันนี้ไม่ต้องเอาแบบไม่เหมือนกันไหม
เอาเหรออันอันนี้ก็ได้ค่ะ
น้ำตาลปี๊บน้ำปลาหวานก็มีอะ
เอาได้ได้ได้ปลาหวานก็ได้
เออ
มันน่ากินทุกอย่างมันเลือกไม่ถูกเลยจริงๆนะมันแบบ
ไม่จิ้มหยิบได้เลยค่ะ
เท่าไหร่คะทั้งหมด
ร้อยสี่สิบค่ะ ใส่ได้หมดเลย
ไม่จิ้มอยู่ตรงนู้น
หนึ่งร้อย ร้อยสี่สิบบาท
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แม่เดี๋ยวหยิบไม้จิ้มก่อนไม้จิ้มอ๋อเอามาแล้วใช่ไหม
นี่ไง ใช่
นี่ เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไป
ขอบคุณมากค่ะ
ไปต่อค่ะ
ป้า ป้าป้าแบบว่าป้าตั้งใจมองมากจนเราต้องบอกสวัสดีค่ะป้า
อืม คือสรุปเราเราเรานี่ก่อนดีกว่าป้าสวัสดีค่ะดีกว่า
ใช่เพราะว่าป้าตั้งใจมองคือแกแกคงตั้งใจมองแบบประมาณว่า อืม
ดูซิว่าจะจะเออเออเอออืมและสรุปป้าก็ป้าเห็นตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว
มันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย
ป้าเสียงดังหน่อยนะขอโทษนะคนก็เลยรู้เลยทีนี้ <laughs> ชู เอาอัญชันแก้วหนึ่งให้เอาไหม
อะไร ไม่เอาอ่ะ
ค่ะ เอารวมดีกว่า
เออลงมิดไปเลย
หวานปกติค่ะ เฉาก๊วยน่ากินเนาะแบบโบราณอ่ะ
เอาไหมอ่ะ
เอาไหม น้ำแข็งเยอะๆนะคะ
แก้วเท่าไหร่คะ
เห็นสีมันสวยดีไงเนี่ยเห็นปะเป็นบีทรูท ซื้อฝากอาจารย์ไหม
เดี๋ยวอาจารย์ก็ไปกินที่นู่น
สีสวยนะ
แค่ธรรมดาที่ของที่เราซื้อนี่ก็จะเยอะแล้วนะ
แม่เราซื้อนี้ไปฝากอาจารย์ยีนไหม
ทำไมอ่ะ
สีมันสวยดีนะ
อ่ะเอาสิ
มันตรึมตรึมดีอะ
เออนั่นมันยังไงอ่ะ
ตรึมตรึมตรึมเอาที่ตรึมตรึมตรึมอะไรอะ
โอ้โห
แม่ตรึมตรึมตรึมเลย
อุ้ยขอโทษค่ะ อายเขากูอายเขา
ไป
ขอโทษนะคะ หยิบผิดเมื่อกี้หยิบผิด
แม่ เล่นมุกเล่นมุกตลกคาฟูใช่ไหม
ไม่ได้มองไม่ไม่ได้เล่นมุกตลกเล่นมันหยิบผิดจริงๆ
อ๋อพี่ตั๊กแตนแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
แม่เมื่อกี้เล่นมุกวะเนี่ย
ท่านแบงค์ยี่สิบเขาอะแต่มันห้าสิบบาท
ปะ
อายจังเลย
ไม่เป็นไรหรอกแม่ คนทำไม่ได้มีหนเดียว
อายอะอายอะ
เออเราแม่เดินมาอย่างเนียนเลยนะเมื่อกี้
เขาจะว่าเขาจะว่าเราตั้งใจโกงไหม
ไม่เป็นไรหนูยังยืนอยู่
ปลาเค็ม
ยี่สิบค่ะปลากิม
หนูเอาไหม
แล้วก็ของแคงมะพร้าวอ่อนบัวลอยเผือกค่ะนั้นของแคง
ทองแคง
ถ้าปลากิมอย่างเดียวนะสามถ้วยเนี่ย
ปลาเค็ม
แม่แม่ขนมแต่หนูเอาอันนี้
ไหน
นี่
หมี่อะโอเคได้
มี
ค่ะ
หนูเอามีคลุกหนึ่ง
อันนี้อะไรอะคะ
อันนั้นบัวลอยเผือกค่ะลูก
อ๋อเป็นรอย
บัวลอยเผือกอร่อยนะลูก ลูกชิ้นนี่ไม่มีขายในท้องตลาดนะอร่อยนะ
ค่ะแม่
เทป
นี่
หนูเอาหมี่ใช่ปะเอาเส้นไหน
เอาเส้นหมี่นั่นแหละ
มีมีอย่างเดียว
อ๋อโอเค
อะไรคะสีแดงกับสีแดง
หมี่คลุกสูตรโบราณ
โบราณค่ะ
อร่อยไหมแม่ ฮะ อร่อยไหม
ชิม
ต้องถามแม่ค้าอร่อยไหม
แต่ให้ชิม
โอ้โห
โอ้โห
อร่อย
ย
อร่อยมากค่ะแมว
เล็กๆก็ได้แม่เล็กๆแม่ลูกชิ้นด้วยสิไม่มีลำท้องตลาดนะ
มีคุกสูตรโบราณห้าสิบบาท เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนชิมชิมมึง
ชิมค่ะเอาหมดเลยนะลูก
ค่ะแม่ขอบคุณค่ะแม่
อร่อยนะ
แม่ชิมคำใหญ่มาก ขอบคุณค่ะแม่ อือหือเอาลูกชิ้นน้ำหวานนะอืม
แม่แหละ
เอาเอาเถอะ เอาเถอะไหม
มา
แผนกกินลูกชิ้นอืม
ครับ
อืมอร่อยอร่อยจริง
อืม
ชิ้นไม่มีแป้งผสมนะชิ้นไม่มีขายในท้องตลาด
อร่อยของแม่จริงด้วย
เด็กทานได้เด็กเล็กก็ทานได้แช่ตู้เย็นได้ สองวันค่ะ
ลูกชิ้นหมู
เอากี่อัน
ความ
อันเดียวพอ
นะโอเค
สูตรโบราณสูตรเอง
จ้ะ
เออ
ใช่ไหม
มาไหนเนี่ยเหรอ
เห็นเดินไปแล้ว
ค่ะแม่
ถ่ายรูป
ได้ค่ะแม่
ก็เราคุณ
สรุปใช่ไหม
เดินไปนู้นเราไม่กล้าทักเขาใช่หรือ
ใช่
แค่ถ่ายรูปก่อนจะไม่
เปล่า
ถักได้
น้อง ถ่ายมา ถ่าย
ได้ค่ะ
ให้หน่อย
ทางนี้ใช่ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้รู้จักเลย
ไม่เอากล้องหนูดีกว่า
ค่ะแม่ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
เห็นแต่เช้าแล้วล่ะ
ค่ะ
เห็นตั้งแต่เช้าแล้ว
เอามองก่อนค่ะ
ร้อยยี่สิบ
นี่เห็นเดินออกไปแล้วก็กลับไปแล้ว
สวยที่ห้องกับแก้มไง
อ๋อค่ะโอ้ยี่สิบห้าปีของพุ่มพวงเนาะ
เอาแจ๊ด อ่ามาค่ะ
อ่ะแม่มองกล้องสีม่วงนะคะ
อร่อยนะคะ
เออไม่เคย
เดี๋ยวเราหลบกล้องนิดนึงค่ะคุณพี่
อร่อยค่ะ
อืม
พี่ขอบคุณนะคะ
อ่าอร่อยค่ะ
ตัวเล็กแล้วค่ะหนูว่าตัวตัวใหญ่นะ ขอบคุณนะคะ
นี่ถ่ายให้หน่อย
อ่าถ่ายเลยถ่ายเลยอ่ะ
ไม่พี่เอาปะพี่เอาปะ
อ่ะถ่ายให้เขาหน่อยอ่ะมา ถ่ายเลยค่ะกล้อง เอา เป็นพรีเซนเตอร์ทุกร้านเลยค่ะนี้ ระวังพระค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณพี่
แม่ แม่ เขาบอกฝากเอาไปฝากแม่ ถ่ายรูปไปฝากแม่
สะเทือนใจไม่หายเลยเมื่อวานเนี้ย เพราะว่าแบบมีมีคนหนึ่งที่ที่แบบว่าเขาเขาเออแม่เขาป่วยหนักมากก็คือเป็นมะเร็งแบบระยะสุดท้ายแล้วงี้ใช่ป่ะแบบว่า
อ่า
แล้วหมอก็เหมือนแบบว่าเหมือนแบบบอกจะอยู่ได้ไม่นานแล้ว
อ่า ค่ะ
มันจะถึงวันเกิดแม่เขาวันที่ยี่สิบห้าที่จะถึงนี้ไงใช่แล้วพอจะถึงวันเกิดปุ๊บก็บอกว่านี่ให้พี่แตนอ่ะอวยพรให้แม่เขาหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออยี่ห้านี้
แล้วเราส่งคลิปไปส่งคลิปไปคืนเดียวแม่เขาตายเลยเสียชีวิตตอนเช้าเลยคือแบบว่า
โอ้
เป็นอะไรที่แบบว่า
สะเทือนใจอยู่
สะเทือนใจมากเออแบบ เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ โอ้
หดหู่เนาะ
หดหู่หดหู่ อ่ะเรามัน มาต่อกันด้วยทับทิมนะคะ นั่งกินในร้านสักสองถ้วยต่อคิวแป๊บ
เป็นไงคะ
ร้อน ทับทิมกรอบสักหน่อยชื่นใจว่ามันร้อนมันร้อน
เนี่ย
อืม ฮ่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือพรานนกนะคะ โอ้ my god ที่นี่คือท่าเรือพรานนกนะคะ สิ้นสุดแล้วนะคะสำหรับการเดิน ตลาด หลังวัง ได้
วังหลัง
เออตลาดตลาด สิ้นสุดการเดินทางแล้วนะคะสำหรับ ตลาด
วังหลัง
วังหลังนี่ ได้อะไรมาโอ้โหเพียบเลยอ่ะเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
อันนี้
แล้วในท้องนี่คือเต็มท้องแล้วด้วยนะอิ่มจุกมากแต่ก็ยังหิ้วติดไม้ติดมือมาอีกคือแบบโอ้โหแบบมันล้าลานตามไปหมดเลยทุกคนถ้าเกิดว่าใครว่างวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดอะไรต่างๆมาเดินได้เลยนะคะเพราะว่าที่นี่น่าเดินมากของกินเยอะมากย้ำว่าของกินเยอะมาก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 รับรองคุณกลับไปท้องกลางพุงกลางแน่นอนนะคะ อ่ะวันนี้ happy แล้วแหละเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะเนี่ยเนาะ
อันนี้แค่ส่วนเดียวอีกส่วนใหญ่คือลงท้องไปแล้ว โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ